สวัสดีนะครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาทานส้มตำนะครับ ชื่อร้าน ส้มตำยำสามอ่าวนะครับ มีวิวทะเลด้วยนะครับ ชมวิวทะเลทานส้มตำไปชมวิวทะเลกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ
อันนี้ หน้าร้านนะครับ ก่อนที่จะไปชมในร้านนะครับ นี่ครับเป็นทางเข้านะครับ ส่วนนั้นเป็นทางมานะครับ ทางมานี่ทางเข้านี่จะทางเข้า ใกล้ๆกับจุดชมวิวสามอ่าวนะครับ เป็นหอชมวิวสามอ่าวนะครับ ทางเข้านะครับอยู่ติดๆกันนะครับ ก็ขับรถมาครับ เข้ามาพอประมาณนะครับ ส่วนอันนี้เป็นทางเข้าหน้าร้านนะครับ พาเข้าไปชมบรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญข้างหน้าครับทุกคน วิวทะเลนะครับ นั่งทานอาหารนะครับ แล้วก็ชมวิวทะเลไปด้วยนะครับ นี่นะครับจะเห็นวิวสามอ่าวนะครับ ที่เห็นหาดอยู่ข้างหน้านั้นครับอันนั้นคือหาดกะตานะทุกคน หาดใกล้ตัวนะครับ หาดกะตาน้อยนะครับ ตรงกลางจะเป็นหาดกะตานะครับ ส่วน ไกลๆโน้นนะครับจะเป็นหาดกะลนนะครับ จะมีแหลมบังอยู่นะครับ นี่ก็จะเห็นวิวทะเลนะครับ สวยๆเลยนะครับ ให้ชมต้นไม้ไปด้วยนะครับ นี่ก็บรรยากาศภายในร้านนะครับ นั่งโต๊ะนะครับ ชมวิวทะเลครับ นี่นะผมพาออกมาข้างนอกนะครับทุกคน นี่ก็คือเมนูนะเขาตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชม ข้างๆร้านนะครับ ระหว่างรอ สั่งอาหารรออาหารนะครับ นี่นะครับผมก็พาทุกคนมาชมนี่ครับ เป็นที่ข้างร้านนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็น ที่ของร้านหรือเปล่านะครับ อันนี้เห็นสวยดีนะครับ ก็เลยพาทุกคนมาชมนะครับเนี่ย วิวตรงนี้สวยมากนะครับเนี่ย มีต้นมะพร้าวนะครับ มองทะเล ในมุมไกลนะครับ ก็ได้บรรยากาศดีนะครับ มีหญ้าเขียวๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเดินพาทุกคนไปชมใกล้ๆนะครับ สดชื่นนะครับ สดชื่นจริงๆนะครับ นี่ครับเราก็จะได้เห็น วิวทะเลนะครับ ภูเก็ตนะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็เขาน่าจะทำความสะอาดนะครับ มาถางหญ้าอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับวิวทะเลนะครับ นี่วิวทะเลตรงนี้นี่สามอ่าวเราจะเห็นหมดนะครับ เป็นวิวเดียวกันหมดนะครับ กะลนนะครับกะตะแล้วก็กะตะน้อยนะครับ ถ้ามองไปนี่ก็คือวิวเดียวกันนะครับ คือยอดไม้ตรงนั้นนี่พระอาทิตย์จะตกประมาณตรงนั้นนะครับ เรานั่งตรงนี้ไม่เห็นนะครับ แต่มุมตรงนี้ก็นี่นะครับจะเห็นภูเขานะครับ ถ้ามองดีๆทุกคนปลายยอดนี่เราจะเห็น พระด้วยนะพระองค์ใหญ่นะครับ แต่นี้ เห็นอยู่นะครับ แต่ต้องสังเกตดีๆนะครับ นี่ผมเดินมาตรงนี้ นี่ครับเป็นบันไดลงไปนะครับ เป็นสวนของเขานะเป็นสวนปาล์มนะครับ เขามาทำความสะอาดสวนนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็น หาดทรายด้วยครับ หาดทรายของอ่าวของหาดกะตะนะครับ ก็มุมทะเลเดียวกันนะครับ วิวเดียวกันนะครับ อันนี้อยู่ข้างร้านนะครับ โอเคนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ รับชมนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ